เรามีนักรบแรงงาน
นายจ้างเนี่ยยังไง
นายสมควร สกุลเทวัญพิทักษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง มอบหมายให้นางพรรัตน์ บัวสาย เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส นายเฉลิมชัย นิลบรรพต นิติกรปฏิบัติการ นายนิติพัฒน์ แก่นด้วง นักวิชาการแรงงาน และว่าที่ร้อยตรีหญิงทิพวรรณ กาญจนวรฤทัย เข้าร่วมประชุมอาสาสมัครแรงงานจังหวัดอ่างทอง พร้อมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดอ่างทอง ในวันที่ 21 ถึง 22 กันยายน พุทธศักราช 2564 ณ เทศบาลตำบลโพสะ อำเภอเมืองอ่างทอง หน่วยบริการชุมชนแรงงานนอกระบบบ้านท่าชุมนุม ตำบลโพม่วงพัน อำเภอสามโก้ ศาลาประชาคมหมู่บ้านศีลห้า หมู่ที่ 7 ตำบลบ้านพาน อำเภอแสวงหา และบ้านอาสาสมัครแรงงานคุณศุภลักษณ์ ตำบลไชยฤทธิ์ อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง ได้ชี้แจงภารกิจของสำนักงาน และให้สาระความรู้เกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ของลูกจ้าง และประชาสัมพันธ์ QR Code Line @อ่างทอง Labor PW เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการรับบริการได้สะดวกยิ่งขึ้น